สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นวันพฤหัสที่ 12 มกราคม 2566 คริสตศักราช 2023 ครับ อ้าว วันนี้จะมาเล่นลูกกลิ้งเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมทำน้ำหนัก ไม่ได้ทำน้ำหนักให้ลดลงนะครับ ทำน้ำหนักเพิ่มขึ้นมา 68 กิโลอีกแล้วครับ ไม่บาลานซ์กับส่วนสูงแล้ว น้ำหนักจะไป 70 อีกแล้วครับ เนื่องจากไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับ เล่นลูกกลิ้งเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราละเล่นไปนานๆ พอมาเล่นใหม่ มันจะเกิดอาการปวดกล้ามเนื้ออีกคราหนึ่งครับ เพราะกล้ามเนื้อของเราเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะครับ เราก็เล่นนิดๆหน่อยๆเราก็เหนื่อยนะครับ แต่เราก็ต้องทำนะครับผม อ่ะ มาเล่นกันเหมือนเดิมครับ ท่ายืน ท่าเบสงเบสิกไม่ต้อง เอาท่าที่บู๊ๆเลยนะครับผม เริ่มครับ เนี่ยนะครับ ทำวันนี้ 5 ครั้ง 10 ครั้งเนี่ย พรุ่งนี้เช้าจะเกิดอาการปวดนะครับผม อาจจะเล่าเยอะไปหน่อย พูดเยอะไปหน่อยนะครับ สองครั้งนะครับ สามครั้ง สี่ครั้งนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แถม 11 12 13 เหนื่อยหยุด อยากได้หลายครั้งก็ไปต่ออีกยกหนึ่ง ว่ากันไป ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ